วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ชาวต่างประเทศเขาแซวกันเกี่ยวกับหนังเรื่อง The Little Mermaid เวอร์ชั่นคนแสดงกันนะครับ แต่ไม่ใช่เรื่องดราม่าของนักแสดงอะไรแบบนั้น ที่เราจะนำมาพูดถึงจะเป็นเรื่องภาพโปสเตอร์ของหนังที่ทาง Official ได้ปล่อยออกมานั่นเอง โดยตามเนื้อเรื่องของเวอร์ชันนี้จะเกิดที่ทะเลแอตแลนติก แต่สัตว์น้ำที่ปรากฏในภาพล้วนเป็น alien species ที่มาจากมหาสมุทรอื่นทั้งนั้นเลยนะครับแถมมีปลาน้ำจืดอีกต่างหาก โดยทางทีมงานเขาอาจจะใส่ภาพปลาเหล่านี้ให้ดูสวยงามให้ดูเยอะเข้าไว้ โดยไม่ได้นึกถึงเรื่องถิ่นการกระจายพันธุ์ของสัตว์ ซึ่งเราก็พอจะเข้าใจเรื่องนี้ได้นะครับ แต่ในฐานะคนที่ชื่นชอบเรื่องปลา มันก็อดที่จะแซวไม่ได้จริงๆ เอาเป็นว่าทางเราไม่ได้เน้นดราม่า แต่คิดซะว่าดูเป็นความรู้ขำๆก็แล้วกันนะครับ ลองมาดูกันครับว่าจะมีสัตว์ต่างถิ่นชนิดอะไรบ้างในโปสเตอร์นี้ ปลาช่อนอเมซอน ตัวนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในโปสเตอร์นี้มากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลาน้ำจืด มันคือปลาอาราไพมาหรือปลาช่อนอเมซอน ปลาน้ำจืดจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนนั่นเอง ปลาหมอสีริวูเลตัส นี่ก็เป็นอีกตัวที่ไม่ควรอยู่บนโปสเตอร์ เพราะว่ามันเป็นปลาน้ำจืด ปลาหมอสีริวูเลตัส เป็นปลาหมอสีจากอเมริกาใต้ โดยพบในประเทศเอลซัลวาดอร์และเปรู นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม นกแกนเน็ตเหนือ ตัวนี้ไม่ใช่ปลา แต่ว่าเป็นนกทะเล นกแกนเน็ตเหนือถึงแม้จะพบในโซนแอตแลนติกด้วย แต่พวกมันก็อาศัยอยู่ในแถบเหนือเท่านั้น ไม่ใช่ตามพิกัดในเนื้อเรื่องของหนังนะครับ ปลาผีเสื้อลายทะแยง พบอาศัยในเขตทะเลแดงและมหาสมุทรอินเดียตะวันตก ปลานกขุนทองหัวโหนก หรืออีกชื่อคือปลานโปเลียน เป็นปลาทะเลจากแถบอินโดแปซิฟิกนะครับ ปลาขี้ตังเป็ด เป็นปลาที่อาศัยเป็นฝูงตามแนวปะการังของแถบอินโดแปซิฟิก ปลาวัวลายส้ม อาศัยในแนวปะการังเขตร้อนของทะเลแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ปลาสินสมุทรบั้งเหลือง มีเขตกระจายพันธุ์ในแนวปะการังแถบอินโดแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ปลาทองทะเล เป็นปลาทะเลขนาดเล็ก มีขนาดไม่เกิน สิบ เซนติเมตร อาศัยในเขตแนวปะการังในทะเลแปซิฟิก ปลาสิงโต เจ้าตัวนี้ก็มาจากแปซิฟิกเหมือนกัน โดยในชีวิตจริงมันก็ไปเป็นสายพันธุ์รุกรานที่ทะเลแคริบเบียนอีกด้วย ปลาการังแดง ปลาการังแดง เป็นปลานักล่าในแนวปะการังของทะเลแปซิฟิก เป็นปลาทะเลอีกชนิดที่มีเนื้อรสชาติดี และนิยมนำมาทำเป็นอาหาร ปลาเทวดาลายแถบ อาศัยอยู่ในแนวปะการังของมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก นอกจากนี้เจ้าเซบาสเตียนที่เป็นปูลมแดงหรือ Red Ghost Crab เป็นปูบกที่อาศัยตามหาดทรายชายฝั่ง โดยจะกรองกินสัตว์จำพวกแพลงก์ตอนตัวเล็กๆจากเม็ดทราย ไม่สามารถลงน้ำได้ ถ้าลงน้ำแบบในโปสเตอร์นี้ก็ตายได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องที่ถูกก็เห็นจะมีตัวเดียวคือเจ้าฟลาวเดอร์ เจ้าปลาเพื่อนแอเรียล ที่เวอร์ชันนี้เลือกใช้เป็นปลาสลิดหินแอตแลนติกนั่นเองครับ ถ้าชอบคลิปสาระดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ